ทำเอาสาวๆ ต้องอกหักรักคุดกันเป็นแถวเมื่อนักแสดงหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์เพียงพอได้เซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยการเปิดตัวแฟนสาวนอกวงการผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ได้เลือกเป็นภาพคู่ของทั้งสองคนขณะเดินทางไปท่องเที่ยวที่เมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษ โดยมีบรรยากาศสุดแสนที่จะโรแมนติกลายล้อมทั้งคู่อยู่ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า ชิลๆที่เลสเตอร์ #LCFC พร้อมแท็กไปที่อินสตาแกรมของ Ticky_W อยากรู้ซะแล้วว่าสาวในรูปคู่ที่หนุ่มเต๋าโพสต์คือใคร จึงได้เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิง บอกได้เลยว่าดีกรีความสวยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะทั้งรูปร่างผิวพรรณและใบหน้าช่างดูสดใสคล้ายสาวเกาหลีสุดๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงคว้าหัวใจของหนุ่มเต๋าได้อย่างอยู่หมัด